ในโลกของฟุตบอลคำว่าแฮตทริกคือช่วงเวลาสุดพิเศษที่แฟนบอลเฝ้ารอ นักเตะเพียงคนเดียวสามารถระเบิดฟอร์มยิง สาม ประตูในเกมเดียว กลายเป็นฮีโร่ที่ถูกจดจำในทันที ไม่ว่าจะเป็นการยิงแฮตทริกของนักเตะระดับตำนาน หรือการแจ้งเกิดของดาวรุ่ง คำคำนี้มักถูกใช้เพื่อยกย่องความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในสนามหญ้า แต่รู้หรือไม่ว่าคำนี้แท้จริงแล้วไม่ได้เริ่มต้นจากโลกของลูกหนังเลย หากแต่มาจากอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่ชาวอังกฤษหลงใหลในศตวรรษที่ สิบเก้า นั่นคือกีฬาคริกเก็ต เรื่องราวของคำนี้เริ่มต้นขึ้นในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด เมื่อมีนักคริกเก็ตชาวอังกฤษชื่อ เอช เอช สตีเฟนสัน ได้สร้างผลงานที่ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์การแข่งขัน เขาสามารถขว้างลูกจนทำให้ผู้ตี ถูกตัดออกจากเกมได้ถึง สาม คนติดต่อกันภายใน สาม ครั้งรวด ในยุคนั้นการทำผลงานแบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่แทบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เรียกได้ว่าเป็นความสำเร็จที่หายากที่ทำให้แฟนๆตื่นเต้นกันทั้งสนาม จนพากันรวมเงินเพื่อซื้อหมวกใบใหม่ มอบให้กับสตีเฟนสันเป็นของขวัญ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ครั้งนั้น จากเหตุการณ์นี้เองคำว่าแฮตทริกจึงถือกำเนิดขึ้น โดยใช้เพื่อสื่อถึงความสำเร็จที่ได้ สาม ครั้งติดต่อกัน และต่อมาก็ค่อยๆแพร่หลายออกไปยังวงการกีฬาชนิดอื่นๆ รวมถึงฟุตบอลที่ทำให้คำนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมลูกหนังอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้ แต่นอกจากกีฬาคริกเก็ตที่เป็นต้นกำเนิด และฟุตบอลที่นำมาใช้จนติดหู ยังมีกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งหรือฮอกกี้สนาม รวมไปถึงกีฬาโปโลน้ำก็ยังใช้คำว่าแฮตทริกเมื่อผู้เล่นทำประตูได้ สาม ลูกในเกมเดียว เช่นเดียวกับรักบี้ที่หมายถึงการที่ผู้เล่นคนหนึ่งสามารถทำทัชดาวน์ได้ สาม ครั้งในเกมเดียว แม้แต่วงการมอเตอร์สปอร์ตคำว่าแฮตทริกก็ถูกนำไปใช้ในวงการการแข่งรถ อย่างการที่นักแข่งคนหนึ่งสามารถทำได้ทั้งตำแหน่ง pole position ทำเวลาต่อรอบเร็วที่สุด และเป็นผู้ชนะการแข่งขันได้ในการแข่งขันเดียว พูดง่ายๆว่าคำว่าแฮตทริกจะถูกใช้ก็ต่อเมื่อมีใครทำความสำเร็จได้ สาม ครั้งติดต่อกัน ซึ่งแฟนกีฬาไม่ว่าจะชนิดไหนก็เข้าใจตรงกันทันทีว่า นั่นคือการทำอะไรสำเร็จ สาม ครั้งรวดนั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหลายคนมีความเข้าใจผิดว่าแฮตทริกมีต้นกำเนิดมาจากกีฬาฟุตบอล และถูกใช้ในเฉพาะวงการลูกหนัง ซึ่งก็ไม่แปลกเพราะฟุตบอลคือกีฬาที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก ทำให้คำนี้ถูกพูดถึงจนคุ้นหูแฟนบอลไปโดยปริยาย แต่ในความเป็นจริงแล้วแฮตทริกมาจากกีฬาคริกเก็ตก่อนจะถูกนำเข้ามาใช้ในวงการลูกหนังในเวลาต่อมาอีกทีหนึ่งนั่นเอง และเมื่อคำว่าแฮตทริกถูกนำมาใช้ในวงการฟุตบอล มันก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ในสนามหญ้า ไม่ใช่นักเตะทุกคนที่จะมีโอกาสทำได้สำเร็จบ่อยครั้ง แต่ก็มีสุดยอดแข้งระดับตำนานบางคนที่สร้างประวัติศาสตร์ด้วยการทำแฮตทริกไว้มากมาย จนกลายเป็นสถิติที่แฟนบอลทั่วโลกจดจำ โดยเริ่มจากเปเล่ตำนานกองหน้าชาวบราซิล ผู้ถูกยกให้เป็นหนึ่งในนักกีฬาฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล เขาเริ่มค้าแข่งกับสโมสรซานโตสตั้งแต่ปี หนึ่งพันเเก้าร้อยห้าสิบหก และสร้างชื่อเสียงระดับโลกจากการยิงประตูต่อเนื่อง และได้รับการยอมรับว่าเป็นนักฟุตบอลที่ทำแฮตทริกมากที่สุดตลอดกาล โดยตลอดอาชีพนั้นเขาสามารถทำแฮตทริกได้มากถึง เก้าสิบสอง ครั้ง เป็นสถิติที่แฟนบอลและนักวิเคราะห์ยอมรับว่าแทบไม่มีใครเทียบได้ง่ายๆ ต่อมาคือคริสเตียโนโรนัลโด ดาวยิงชาวโปรตุเกสที่ยังคงโลดแล่นในสนาม ขึ้นชื่อเรื่องความฟิตและความเฉียบคมในการจบสกอร์ โรนัลโดเริ่มต้นอาชีพกับสปอร์ติ้งลิสบอน ก่อนย้ายไปสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เรอัลมาดริด และยูเวนตุส ซึ่งเขาก็ทำแฮตทริกไปแล้วกว่า หกสิบ ครั้ง และยังมีโอกาสเพิ่มสถิติสูงขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงท้ายอาชีพ และอีกคนหนึ่งยอดนักเตะแห่งยุคอย่างลีโอเนลเมสซี่จากอาร์เจนตินา ผู้สร้างปรากฏการณ์ที่บาร์เซโลนาโดยทักษะการเลี้ยงบอลและการทำประตูที่เหนือชั้น เมสซี่ทำแฮตทริกไปแล้วกว่า ห้าสิบ ครั้ง และยังคงค้าแข้งรวมถึงสร้างสถิติใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง ทำให้สถิติของเขาใกล้เคียงกับโรนัลโด และทั้งสองก็มักจะถูกนำมาเปรียบเทียบในฐานะสุดยอดนักฟุตบอลยุคปัจจุบันอยู่บ่อยครั้ง แม้สถิติของนักเตะเหล่านี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง เพราะบางคนยังค้าแข้งอยู่ และการบันทึกในอดีตอาจจะไม่ครบถ้วน แต่ทั้งสามชื่อถือเป็นนักเตะที่แฟนบอลทั่วโลกยอมรับว่ามีความสามารถพิเศษในการทำแฮตทริกอย่างแท้จริง ความสำเร็จสามครั้งติดนี้สะท้อนถึงทั้งฝีเท้า และความทรงจำอันยิ่งใหญ่ในโลกฟุตบอล ถ้าจะให้พูดถึงอีกมุมมองคำว่าแฮตทริกไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัวเลขหรือสถิติในตารางการแข่งขัน แต่เป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ ความพยายาม และความเฉียบคมของนักกีฬา ในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตพวกเขา คำนี้เดินทางจากสนามคริกเก็ตในอังกฤษเมื่อกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีที่แล้ว ผ่านมือของ เอช เอส สตีเฟนสัน ผู้ทำสิ่งที่หายากที่สุดในเวลานั้น จนกลายเป็นคำที่สื่อถึงความสำเร็จ สาม ครั้งติดต่อกันในวันนี้ สิ่งที่ทำให้แฮตทริกมีคุณค่ามากกว่าสถิติ คือมันบอกเล่าเรื่องราวของความอดทน ความทุ่มเท และแรงบันดาลใจของนักกีฬาแต่ละคนในสนาม เป็นความทรงจำที่แฟนๆ เริ่มเฉลิมฉลอง เป็นเสียงกรีดร้องแห่งความดีใจ และเป็นตำนานเล็กๆที่ถูกเล่าขานต่อกันไปจากรุ่นสู่รุ่น ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนฟุตบอล ฮอกกี้ รักบี้ หรือแม้แต่กีฬาชนิดอื่นๆ เมื่อได้ยินคำว่าแฮตทริกจงรู้ไว้ว่านั่นไม่ใช่แค่การทำสิ่งเดียวให้สำเร็จสามครั้งติดต่อกัน แต่มันคือสัญลักษณ์ของความยอดเยี่ยมที่สุดของนักกีฬา เป็นช่วงเวลาแห่งความทรงจำที่ทำให้แฟนๆทั้งโลกได้ตื่นเต้น ดีใจ และเคารพในฝีมือของผู้ทำมัน เป็นตำนานที่ส่องแสงอยู่เหนือสนามแข่งขันเสมอ เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวที่น่าสนใจอย่าลืมกดติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ